แต่ขยะออกหมดแล้ว ที่มองดูมันเป็น สภาพมันเป็นไงบ้างอะ ฉีดยาลายเดือนแป๊บเลย
กวาดใบกวาดหญ้า
อืมเนี่ยยาอยู่นี่
กวาดแป๊บให้พร้อมเลย
แต่แป๊บยังไม่กล้าต่อหรอก คือกลัว
แค่ประมาณเชือกเหลืองนี้ป่ะเนี่ย เนี่ยนะเชือกเหลืองนี้นะ
เออจะประมาณ เอ้ยอย่างนี้
ระดับน้ำ
เดี๋ยวนะ
เตี้ยกว่าป่ะ
เฮ้ยลึกกว่าพี่ตรงนี้ต้องลึกกว่า
โอ้ตรงนี้เลยเลยระดับน้ำท่อนี่โอ้โห
เลยเลยเลยพี่ เลย
ท่วมเป็นวันเลยป่ะ
ตรงเนี้ย
เออ
เกือบวัน
เกือบวัน
อืม
คือเข้าไม่ได้เลย
นู่นพี่ดูใบนู่นนู่น
ไอ้ที่ว่าที่ว่ามันเกือบวันอะมันไหลป่ะหรือว่าหรือว่าหรือว่านิ่งอ๋อไหลไหลไหลไม่เท่าไหร่
เห็นป่ะนะ ไหลไหล ไหลป่าไหลไปเรื่อยไหล
โอ้ ดีที่ไม่ต้องตัดหญ้านะ
ผมตัดไปแล้ว ผมตัดเสร็จ
<laughs>
ตัดเสร็จได้วันหนึ่งแล้วน้ำมา ฝาดไปเกลี้ยงเลย นี่ไงพี่ก็ใบมังคุดอยู่บนเนี่ย พี่พี่คิดเอา
เนี่ยนะ
นี่
โอ้โห
ใบมังคุดอยู่บนเนี่ย
มันแค่เอวแค่เอวเรานะแค่แค่อกเรานะ
อืม
โอ้โห ใบมังคุดไม่ยอมลงด้วยนะ
อืม
อืม
นี่ก็บอกออก
ช่วงนี้มันต่ำช่วงนี้มันต่ำ
ออกหมดเนี่ยโกให้มันปิดรากปิดอะไร
เนี่ยไอ้ที่ใบไอ้ที่ใบ
นั่นแหละนั่นแหละ
โอ้โห
อยู่สูงตรงนั้นมันเป็นเนินก็เลย นี่ ประมาณนี้อืม อืมประมาณนี้แหละ
โอ้โห ให้ดูใบกันหน่อย ท่วมหนึ่งวัน ท่วมแบบน้ำไหลผ่าน ใบก็พอส่งประกวดได้อยู่นะ ยังไม่เสียหายเพราะมัน ท่วมมาไหนวันวันพฤหัส พุธ
เออใช่
พุธเต็มวันแล้วก็พฤหัส มันมาก่อนทางโซน อำเภอ
อืมใบเริ่มร่วง
ใบเริ่มสลัด
อืม ใบเริ่มร่วง เออใบหนึ่งใช่ไหม
ก็ใบนี้แหละเดินต่อเนื่องแล้วคือใบมันไม่เดินเพิ่มหรอกแต่ว่า
อืมใบไม่เดินเพิ่ม
ใบไม่เดินเพิ่มหรอกแต่ทำให้ใบที่มันมีอยู่อ่ะ
ใช่ใช่
มันแข็งแรงแล้วก็ บำรุงราก รากมันลอยอยู่
ปีนี้ก็ตัด
รากมันลอยเดี๋ยวมันก็ ลงข้างล่างเองแหละ
ใช่ แต่อย่ามีแดดเยอะแล้วกัน แต่แดดเผามากๆมันจะไม่ดี
เออ ถ้าแดดเผามากๆมันก็ไม่ดีแต่
อืม พอข้างล่างชื้นบนมันตก
ฟ้าหลังฝนมันก็ไม่แดดไม่แดดจ้าอยู่แล้วไง
ใช่ ประเมินดู มันก็ยังไม่น่ากิน ข้างล่างเนี่ยเหลืองๆนั่น
อ่าถ้าท่านมีใบเก่าถอดบ้างก็คือใบเก่ามันมี
อืม
ตะไคร่
นั่นแหละจะถอดอย่างนี้
แล้วก็มีราสนิมบ้าง แต่ใบส่วนใหญ่มันเดิน ก็
ใบเดินนะ
ใบเดิน ใบมันมีใบเดินด้วย
แต่ใบมันไม่พร้อมกันอ่ะ ไม่เดินไม่พร้อมกัน
ใบไม่พร้อมกันเป็นเรื่องดีนะ มันก็ อิงกันไง
ถ้าเป็นใบช่วงเป็นใบมัน มันใบอ่อนมันเดินแล้วมันมันพึ่งยิ้มยิ้มข้างบนนี่มันแล้วน้ำมันท่วมผมว่ามันไม่ค่อยโอเคดิ
อืม อ่าถ้าใบอ่อนเริ่มเปลี่ย
อืม
แล้วน้ำท่วมมันไม่ดีแต่นี่มันมีใบสามชั้นอะ
อืมมันไม่ดี ใช่
ใบในสุดใบดำเข้มใบรองมาเป็นใบตอง แล้วใบสุดท้ายเป็นฝักดาบมันก็เลยทนหน่อย
อืม
อีกอย่างคือเวลามันท่วมอะเวลามันท่วมคือท่วมแบบไหลไม่ได้เอ่อ
ใช่
เนี่ยนะ
ท่วมไหลไม่ได้ท่วมขังดิ
ใช่ท่วมไหลวันหนึ่งเนี่ยถือว่าพอรับได้อยู่
ท่วมไหล อืม
รากลอยนี่เราก็ แนะนำว่าอย่าเพิ่งไปเหยียบมันก็แล้วกัน
ใช่ยังไม่เคยเข้าเหยียบเลย ก็มีฉีดยาเนี่ยมีโดนบ้าง มีเพราะมันกำลังบอบช้ำมันกำลังอยู่
ครับ ก็คือเดี๋ยวโดนอากาศปุ๊บมันก็ มันก็ตรงที่มันขาวๆแล้วมันโดนอากาศ มันก็จะยุบลงล่างเองอะปรับตัวลงล่างเอง เอาละไปต่อนะ ตรงนี้มีทราย
ทีนี้เป็นปัญหาของเขานะ
ตรงนี้อีกตรงอีกแปลงหนึ่ง
อืม
อีกแปลงนี้ก็โดนหนักกว่าเรา
เขา หนักกว่าเยอะทางนู้นก็หนักทางนู้นเลยล้วน
อืม น่าอันนี้น่าเห็นใจเขานะ